เกม Plants วอร์ซัส Zombies Hero
ใช่ฮีโร่
ตอนแรกอะจะทำคลิปนี้ต่อทำภาคหนึ่งเสร็จแต่คงอีกยาวเพิ่งของไว้ก่อนผมก็แอบเล่นไปแล้วนะก็ได้พืชใหม่แล้วก็ซอมบี้โหมดเล่นเป็นซอมบี้โหมดเล่นแข่งกับคนอื่น ซึ่ง ผมจะเล่นโหมดนี้ให้ดูก่อน ผมจะจริงๆผมเล่นไปไกลเลยเพราะผมจะให้ดูเล่นด่านแรกกันนะ
หมดเลย
เล่นด่านแรกนะเล่นไม่ได้เล่นด่านเล่นด่านมานี่เลยเอ้ยเอาจะก่อนเล่น ขอเปลี่ยนก่อนเป็นกินชาโดเป็นพีจูเตอร์ร่างฮีโร่ มาเจอตัวซอมบี้เยติในร่างฮีโร่ เยติธรรมดาผมก็ยังไม่เคยเจอเลย อันนี้ไม่ต้องมาเจอกับร่างฮีโร่ อุ้ยอะไร โอเคนี่คือเพื่อนของผมหมดของผม ขอตัวศูนย์บาทสักตัวไอ้ขอตัวหนึ่งบาทสักตัวนึงเถอะ เออสลับสลับหน่อยโอเคต่อไฟไว้แทงเลย
นี่
โอเค มาตัวอะไรมาก่อน
ปัดตา
จะตัวอะไรมาก่อนนะ เออเดี๋ยวมันจะพูดออกไป เอาตัวอะไรมาไม่เอาตัวอะไรมาเหรอมันยิงกันแล้วกัน ปล่อยพลังไปกินชโด นี่ อ่ะซับมี่ไม่ใช้ skill โอเค ตอนนี้เปิดมาไม่มีอะไรเลย โอเคตอนนี้จะมันจะวางไปตรงไหนวางตัวทะเลไปเลย แล้วผมจะกำจัดมันยังไงเราอยู่ในทะเลอ่ะ แล้วผมก็ลุยสู้ไอ้กำจัดมันไปด้วย มา อันนี้เลข damage อะ เออ โอเค เราให้ของที่สามารถสู้กับ อือหือแต่ละอย่างที่ให้มา มันจะเอาไปสู้ได้ไหมใช้ท่าที่ไป ต่อไฟเอาไปอัปเกรดใช่ไหมอัปเกรด damage ให้มันจะอัปเกรดได้เหรอน้ำแข็งยิงกับไฟเนี่ยนะ เออนั่นท่าอะไร ulti ได้เลย โอ้โหไป ulti กลายเป็นน้ำแข็ง เออ
ใครกลายเป็นน้ำแข็งวะ
เช่ damage เลย โอ้โห โอเคโดน damage นางเงือกเหมือนเดิม มีการ์ดทำลายนางเงือกได้ไหมโอ้โห ตรงนี้ไม่มีสักอัน
ต้องใส่ตัวแมว
ที่จริงต้องเอาตัวแมวเข้ามาแล้วผมไม่ได้ใส่มันเข้ามาในคือสุกเขาสุ่มมาให้แมวมา อ่ะอัพให้ประกาศไปแล้วกัน จะได้แข็งแกร่งขึ้น เกมนี้เป็นเกมเดียวกับเป็นเกมที่ผู้สร้างคนเดียวกับคนสร้าง Plants วอร์ซัส Zombies ภาคสองอะ อืมโล่ พูดเรื่องโล่ไปแล้วยังอะเกมนี้ เออผมอธิบายตอนเล่นตายจบแล้วกันมันจะแพ้ไหม โอ้โหโอ้โหดูแล้วน่าจะแพ้ ถ้าผมยังหาการสู้กับนางเงือกไม่ได้อะ ถ้าผมยังหาการที่เอาไปสู้กับนางเงือกไม่ได้ อ่ะให้การส่งมาดีๆหน่อยโอ้โหแต่ละอันที่ให้มาตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ไม่ร้อยก็ห้าสิบห้าสิบอะ โอ้โหนางเงือก damage ห้านะ ผมตายชัวร์ถ้าผมยัง เออถ้ายังมีโอกาสรอดนะ เออบาเรียมา อัปเกรดให้กับตัวดิผักกาดอีกเลย ตัวนี้ปกติมันก็ เออแต่ผมว่าอธิบายเราเล่นตายจบแล้วกัน โอ้ยสามหัวมาแล้ว มาสามหัว ให้ตัวนี้ก็สามหัวไว้จัดการนางเงือกอะเพราะมันยิงสามทาง เออเยติไปแล้ว โอ้ เออตาย โอเค ไปรับมาสิบอัน อ่ะรับรับ quest ด้วยช่องปีมัดมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดู โอเค มาแต่ละอันดี โฆษณาไม่ได้มาโอ้โหตัวขาวแล้วก็กลายร่างเป็นฮีโร่ วิธีเล่นเกมนี้คือเราจะต้องเป็นเป็นฝั่งซอมบี้แล้วก็พืชนะแล้วก็ เซอร์กับฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งขอขออธิบายตรงนี้เลย เออโหมดนี้เล่นไม่ได้หรอ จะเหอะ คือแบบจะได้เป็นซอมบี้แล้วก็ คือเรามาได้เป็นซอมบี้แล้วก็พืช แล้วเราก็แล้วแต่ละตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างกันแล้วส่วนพืชที่ใช้ก็จะไม่เหมือนกัน อย่างพืชอย่าง พืชบางตัวก็จะแบบ ถ้าอยู่บนถ้าอยู่ข้างบนจะอันเพิ่มเหมือนตัวผักกาดหรือบางตัวก็วางในน้ำได้ส่วนซอมบี้ก็คล้ายๆกันแหละ ซึ่งผมจะเล่นโหมดออนไลน์แต่เล่นไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ โอเค แต่นี่คือทีมที่ผมมีเลยฮะฮีโร่แค่สองตัว ฝั่งซอมบี้แค่สองตัวเหมือนกัน ให้เล่นฝั่งซอมบี้ให้ดูอ่ะ จะไหวไหมยังไม่รู้อ่ะ โอเคด่านที่สี่ใช่ไหมมา ผมเล่นตัวตะกร้ามาแล้วมันก็เอาตัวกับดักระเบิดไล่ยักษ์มา โอ้โหจะไหวอะ มาทีมโอ้โหทีมหนึ่งบาทสองบาทนี่ดี โอ้ โอเค เอามันออกไปเลยตัวเบสบอล เอาออกมารู้ไปเลย การอะไรโอ้ผมจำการนี้ได้ ผมเคยใช้มันเพราะผมมีตัวการ์ตูนอยู่ จะเป็นการทำคือถ้าเราโจมตีมันมันจะแบบ จะแบบอย่างเงี้ยดูไหม มันจะระเบิด หก damage คือถ้าไม่ได้ buff ก็ตาย อ่า เอาตัวอะไรมาดีตรงนี้ก่อนทำไม่ใส่กระรวยจะเป็นเหล็กที่จะลดช้าช้ากว่าอ๋อตรงนี้ ขอแค่อย่าวางบนน้ำพอ แค่อย่าวางบนน้ำไปตามต่อไป อุ้ยกระบองเพชรมา เราจะมีแค่หนึ่งทำเป็นอย่างเงี้ย คือยังไงเออปลาฮะ ปลานี้ได้เหรอ โอเคไป อ้าวตัวทะเลมาแล้ว วางมันไปเลย อามีโดมาด้วย ตามพูดต่อ การอะไร เออนั่นมันตัวอะไรอ่ะ โอ้ตายเลยทีมผมอ๋อบัฟไปเฉย เดี๋ยวบัฟเหรอ ไม่น่ารอดนะ เออ ก็ตีมันไปก่อนเถอะ อืมได้มาเพิ่มแล้ว เฮ้ยทหารเหรอน่าสนใจ เอามาเลยตัวนี้ส่งมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เอาจะไปสู่หลุมศพก่อนใช่ไหมแล้วก็มาแล้ว โอ้ตัวใส่ขุยมีหนูมาเลย ใช้ขุยให้หนูโจมตีเหรอ ไปตาต่อไปได้ยังเออกำจัดกระบองเพชรเลย อ่ะ ลุยมันต่อเลย นี่คุณเห็นอันเกาะแล้วไหมคือถ้ามันเต็มเราจะได้รับพลังพิเศษซึ่งตัวนี้มันก็ใกล้จะได้เกาะแล้ว ตัวทะเลก็เอามาเพิ่มไม่ได้ไหมไม่ได้นะได้ ทะเลมันวางบกได้แต่ผมไม่เอาเลยผมเอาทหารมาเดียว แล้วก็ตัวโมฮอค อ่ะห้าแถวละ แต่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 ถ้าผมใช้ตอนแรกมันจะแบบมันจะได้เกาะก่อนใช่ไหมแล้ว skill มันคืออะไร เออกำจัดกำจัดอีกกำจัดอีกเออ มันใช้ท่ากันใช้ท่าอุกกาบาตอุ้ย damage จะแรง ถ้าใช้อุกกาบาตมันก็ไม่สนหรอกเพราะมันจะมี ulti เออมันท่าไม้ตายกระโดดทับอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใช้กัน คืออันอันที่มันเป็น อยู่ใกล้ๆกับอันใบไม้อันใหญ่ๆนะ อันตรงเนี้ยอันตรงเนี้ยอันตรงเนี้ย คืออันที่หนึ่งจะเป็นฝั่งซอมบี้อันที่สองจะเป็นฝั่งพืชอันที่สามจะเป็นซอมบี้ใช้ skill อันที่คือแบบต่อสู้ไปเลยทับไปเลยย่าทับ ซะ ตายตาต่อไป ปล่อยพลังไปเลยแล้วตัว ปิดฉากด้วยท่าคุย กับดักระเบิดตายไปเรียบร้อย คือเกมนี้ผมตอนแรกผมจะกลับมาเริ่มผมจะแบบเริ่มใหม่กับคนดูเลยแต่แบบ ผมแอบเล่นไปแล้ว โอเคถ้าผมทำให้ผมเล่นไปครบยี่สิบตาผมจะได้พืชใหม่มา โอเคเด อืม เอิมมีอะไรไหม ด่านต่อไปเหรอ นี่ตรงนี้จะด่านพิเศษอาจจะทานตะวันไฟ เป็นร่างฮีโร่ของไซฟาเวอร์แน่เลย แล้วมันสู้กันตรงนี้ทำไม ขอตัวหนึ่งบาทสักตัวได้ไหมก้อนหินหนึ่งบาทเออ น่าจะใช้ได้อยู่ ตอนนี้ข้ามไปก่อน ข้ามไปเหมือนกันข้ามไปก่อนตาแรกไม่มีอะไร ตาที่สองอุ้ยตัวงูใช้ตัวงูแล้วกันมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งจะใช้มันไปก่อน มาตาซอมบี้มั่ง ถ้าแสงอาทิตย์เหรออ๋อจะเป็นการลดเลือดลด damage แต่ลดไปมันก็โจมตีมันได้อยู่ดีแหละสิบเก้า สามมาแล้ว โมฮอคมา ใช้เจ้านี่เลยไก่ โอเค ตานี้ข้ามข้ามไปรัวๆกำจัดมันเย้ นี่คือเกม Plants versus Zombies เกมพิเศษที่ผมเล่นแล้วเนี่ย ผมรู้ว่าผมเล่นเกมนี้บ่อยเกินไปแล้วเนี่ย Plants versus Zombies อะ แต่ ก็ไม่รู้ทำคอนเทนต์แล้วก็เล่นเกมนี้แนวแนว Plants versus Zombies ไปด้วยกัน โอเค โมฮอคได้ไหมเอาโมฮอคมาอีกไอ้โมฮอคปั๊บเหรอ เออนั่นมันท่าคือตัดคือตัดหญ้า โอ้ตาย ใครโดนคือตัดหญ้าไม่ตายซอมบี้ตัวไหนอะ กำจัดมันซะโคตรฐานฆ่าเรา โอโอท่าเห็ดอ๋อแค่แค่เอกลูกสมุนเห็ด เสกลงไปคิดว่าคิดว่ามันจะรอดนะ เสกไปสุดท้ายก็ตายอยู่ดี เพราะว่าผมมันใช้ใช้ทหารเสือไอทหารฮิว อืมเอ้า บริโต้เอาไอฮิวอะ ฮะใช้บริโต้อะทำอะไรเพิ่มเลือด ตอนนี้ก็ทับมันเถอะทับ พุ่งไปทับมันซะ ตายตาต่อไปไม่รู้ผลจะเป็นยังไงจัดการ เราไปแค่หนึ่งแล้วมันไม่น่าจะตายเออ ไปสกังไปอีก เอ้ยมันใช้โล่เลยนะ ต่อไป skill อะไรโอ้เถาวัลย์กัดซอมบี้ ทำให้ซอมบี้หายไป ค่ะ มา ได้เวลาใช้พวกนี้ก็ เออเอา อ๋อทะเลเรามันไม่ได้เอาวางตรงนี้แทน โอเคตอนต่อไปตาพืชมั้งมันลงแต่มันก็ตายหมดแหละ อ๋อมันเริ่มเดี๋ยวนี้มันเริ่มใช้การมันเริ่มใช้กับพวกการพิเศษ ตายเรียบเลยทีมสามตัวเหลือแต่ตัวสกัง อ่ะปล่อยสกังไปฆ่ามัน โอเค โมฮอปมาก่อนสองตัว แล้วก็ไก่ตัวหนึ่งเลยโอเคเปิดต่อ ตอนนี้ผมมีสกังมาสามตัวผมจะเรียกโมฮอหรือสกังก็ช่างเถอะ มามาดูผลกันว่าใครจะเป็นคนชนะ จัดการซันฟลาเวอร์ได้ไหมจ๊ะยังไม่ตายเหรอ การอะไรนะ เอ้ยมันใช้ท่าอะไรอ่ะ โอ้โหโอ้ยกลายเป็นไฟตามชื่อมาเลย อันไฟโอ้ตามชื่อเลยเป็นซันฟลาเวอร์ ก็สันดวงอาทิตย์เออช่างเถอะ เดี๋ยวตัวใส่แว่นผมยังไม่เคยใช้มาเลย โอเค อ้าวอ๋อ เราได้เพิ่มหนึ่งตัวผมว่าผมยังไม่ใช้มันเร็วๆหรอก โอเคตอนมันไม่ยอมใส่กูสมุนใช่ไหมผมก็กำจัดมันทิ้งกันแล้วกัน คือเกาะเกาะตรงดวงอาทิตย์ถ้ามันถ้ามันเต็มเมื่อไหร่เอ้ยถ้ามันหมดเมื่อไหร่ก็แบบ คือเราก็จะไม่สามารถใช้มันต่อได้แล้วพลังพิเศษก็จะใช้ไม่ได้แล้ว เจ็ดตายปะสิบเพชรขอจะคลิปแค่นี้แล้วกันผมได้ให้ดูก่อนสามตาเออจบ